เลิกเรียนแล้วค่ะ เดี๋ยวไปหาเพื่อนนะ เพื่อนเรียนอยู่ ที่ตึกไหนก็ไม่รู้ เลยจะไปที่อเมซอนก่อนเนาะ เพื่อที่จะไปหาน้ำกินกัน จู่ๆจู่ๆมีการนัดวาระประธานปี3ปี2ปี1แล้วก็พี่สันธนาการคนหนึ่งอ่ะเด็กๆ Say hi Say hi แล้วเจเจอยู่ไหนอะ <laughs> เธออยู่กับเพื่อนแล้วค่ะ ไหนเรียนคณะอะไร
ภาษาศิลปศาสตร์
นานาชาติค่ะ
เออ
เดี๋ยวนางจะรับบทเป็นติวเตอร์แล้ว เดี๋ยวรออัปเดต
เออเรื่อย
<laughs> นางจะไปจีนกันยาแล้วใช่ไหม
ๆใช่แล้ว
อย่าลืมของฝาก
ได้เงินมาได้
เดี๋ยวไป <laughs> ส่งที่สนามบิน
ได้เลยโอเค
โอเค
เอดีใจด้วย
เรามาดู BTS เปิดใหม่ เพราะว่ามันใหญ่มาก
เออเพราะว่าหนังสือเยอะนะหรือเปล่าไม่รู้ต้องไปดู เราไม่ได้มีชีวิตอยู่เพราะมีพรสวรรค์มีหรือไม่มีของพันนั้นเราก็ยังต้องอยู่ต่อไป
อืม ค่ะ ตอนนี้ก็ถึงบ้านทำโน่นทำนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ โอ้โห หน้าคือบดได้เลย แต่ก็ <laughs> ทำใจดูกันไปหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราว่าจะอ่านหนังสือเล่มตัว Twisted Love ต่อนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะพูดเรื่องราวคร่าวๆของอเล็กซ์กับเอวาของเล่มนี้นะคะมีใครสนใจว่าเอ้ยเล่มที่เราอ่านเป็นยังไง อเล็กซ์เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเงียบขรึม แล้วเขาก็จะมีปมบางอย่างในชีวิตของเขาด้วยเหมือนกันที่แบบว่า เขาต้องการที่จะแก้แค้นกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับครอบครัวเขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วอเล็กซ์รวยมาก รวยแบบรวย <laughs> อย่างงี้เลยรวยเลยอะไรอย่างเงี้ย ส่วนเอวาก็เป็นผู้หญิงที่ร่าเริง แล้วก็แบบเหมือนนางน่าจะเป็นโมเดลหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วแบบ free spirit เนาะ แล้วก็ เป็นน้องสาวของจอร์จซึ่งจอร์จเป็นเพื่อนกับอเล็ก เออ แล้วแบบเหมือนจอร์จก็บอกว่า เออ อเล็กเนี่ยช่วยมาดูแลน้องสาวฉันหน่อย ระหว่างที่ฉันไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ อเล็กก็เลยแบบมาดูแลเอวา แล้วพอการที่อเล็กซ์มาดูแลเอวา มันก็จะมีมุมแบบเดี๋ยวกัดกัน เดี๋ยวก็กุ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วเราอ่านไปนิดนึงแล้วแบบรู้สึกว่ามันดีมากเลย ซึ่งเอวาก็จะมีจุดที่เหมือนแบบเหมือนก็เป็นปมของเอวาเหมือนกัน เพราะว่าเอวาจะชอบแบบฝันร้าย โดยที่แบบยังไม่รู้เลยว่าจุดเริ่มต้นของการฝันร้ายแบบจำไม่ได้ว่าทำไมถึงฝันแบบนี้ได้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเล่มนี้ก็จะพาเรื่องราวของทั้งสองคนนะคะ ดูว่าเป็นยังไงกันบ้าง ซึ่งเราก็bookmark ไประดับหนึ่งแล้ว โอเค ตอนนี้คือเราย้ายที่แล้วนะคะ เพราะว่าเราชอบมาอ่านหนังสือบนเตียงนะ เพราะว่าอ่านบนโต๊ะแล้วแบบมันปวดคอ เราก็เลยแบบย้ายที่นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะบอกอุปกรณ์ที่เราจะชอบ พก เวลาแบบจะอ่านหนังสือนะ เทปนะคะ แล้วก็มีดินสอ แล้วก็มี ไฮไลท์นะคะ ตัวเทปเนี่ยเอาไว้แบบ mark หน้าที่มันเป็นแบบว่าที่เราสนใจแล้วแบบที่เรารู้สึกว่าเออเราชอบอะไรอย่างงี้นะ ดินสอเราเอาไว้แบบขีดข้อความที่แบบชอบอะไรอย่างงี้ด้วย แล้วก็แบบว่าอาจจะทำ mark หรือว่าเขียนความรู้สึกของเราตอนเราอ่านให้เข้าใจมากขึ้น ไฮไลท์เนี่ยเอาไว้แบบไฮไลท์ข้อความที่เรารู้สึกว่า touch หรือว่ามันดีมันแบบเราชอบมากๆแบบขีดแค่ดินสอไม่พอเดี๋ยวเราให้ดูหน้าหนึ่งที่เราทำไว้ อย่างเช่นหน้านี้นะ ก็คืออันเนี้ยมันจะเป็นตอนที่เอวาทำคุกกี้ไปให้อเล็กซ์เพราะว่าอเล็กซ์ มาเป็น neighborhood ข้างๆ เพราะว่าอเล็กซ์มาดูแลเอวาใช่ไหมล่ะเขาก็เลยว่ามาอยู่ที่พักอเล็กซ์เอ้ยที่พักของจอร์จอันเก่าอะไรเงี้ยเอวาก็เลยทำคุกกี้มาให้แล้วก็บอกว่า it's a welcome to the new neighborhood gift อะไรเงี้ยแล้วอเล็กซ์ก็แบบ a welcome to the neighborhood gift อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่น่ารักมาก ค่ะ morning ค่ะทุกคน จริงๆมันไม่ morning แล้วแหละ มันบ่ายกว่าบ่ายสองอะเนาะ แต่ตอนนี้ก็คือเรากำลังอ่านหนังสือเหมือนเดิม อ่านต่อนะ เพราะว่ามันสนุกมาก มันระวังไม่ได้ ตอนนี้อ่านถึงบท14แล้ว คือ <laughs> รู้เลยว่าติดขนาดไหนนะ เราอ่านถึงแบบ ถึงช่วงที่ความสัมพันธ์ของอเล็กซ์กับเอวามันเริ่มแบบ พัฒนาขึ้นแล้ว แล้วแบบมันดีมากแล้วเหมือนแบบว่า คือเอวาก็แบบเจอเรื่องไม่ดีมาอะไรเงี้ย แล้วอเล็กก็เลยเหมือนแบบว่า แบบบอกว่า I will destroy him อะไรเงี้ย อเล็กห่วงเอวามากจริงๆ แล้วอเล็กก็ขี้ spoil เอวามาก มีใจแล้วก็บอกมา เออ มีใจแล้วก็บอก ไม่เห็นต้องแบบ เก๊กเลย <laughs> แต่จริงๆก็แบบเหมือนแบบว่า เอวาก็เริ่มรู้หัวใจตัวเองแล้วว่าแบบต้องการอะไรอะไรเงี้ย
มันคือ fiction เหรอ นี่มันหลอกจังวะ เอ๊ะตัวนี้วะ Suspend คืออะไรอ่ะ ไว้จบใต้จอ
ใช่ คือเราอ่านใน iPad นะ มันก็เลยจะแบบแปลกๆนิดนึง คืออยากจะบอกว่าเราอะ กลับถึงบ้านเรียบร้อยแล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลย แล้วเราก็อ่านหนังสือใช่ไหม แล้วคือฝนตก ฝนตกแบบทุกคนได้ยินเสียงปะ เห็นน้ำไหม ไม่เห็นหรอกเนาะ แต่ก็คือง่ายๆคือฝนตก ฝนตกเราอ่านหนังสือไปด้วย มันดีมาก แล้วก็ยังอ่านไม่จบสักที แต่ก็ <laughs> นั่นแหละ จริงๆ อันนี้มันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่หรอก เพราะว่าเราแค่อยากมาลงเพื่อแบบให้มันดูมีอะไรในช่องเฉยๆนะคะ ก็โอเคแล้ว บ๊ายบาย แล้วเราดูกันใหม่คลิปหน้าค่ะ โห เสียงฝนแรงมากทุกคน <laughs> บ๊ายบาย